ไอเจอยู่ไหนอะ
คุยกันเธอให้นาน
โทรดิเซิร์ก
ไม่มีเบอร์
จะไม่มี แต่ก็ไม่ เต้นพร้อมกันได้นะไอ้เหี้ย
กด finish move กด finish move
พยายามความคิดคิดสักเท่าไร ก็วนกลับไปได้แค่คำถามเก่า ความรักความคิดถึง ที่ลึกซึ้งถูกเปิดเผยจากใจเขา
ไอโจ๊กโทรหาไอเจให้กูดิให้มันโทรมามาหากูหน่อย
เออ
เบอร์เบอร์ลุงครับ
แปดแปดแปด
เนี่ยนี่
มึงจำไอ้เหี้ยอะไรได้ไหมเนี่ยไอสัตว์
ไม่มีท่าแบบลำๆเลยว่ะ พี่ตี
เต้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 ดึงดึงเต้เต้ดึงดึงเต้เต้ดึงเต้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 ดึงดึงเขาไม่ยอมต่อยเรา
เฮ้ยต่อยไม่ได้ด้วยตีโคตรโกง
จะต้องอย่างนี้ท่านี้ท่านี้ต่อยไม่ได้เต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 ้ดึงเนี่ยต่อยได้ปะต่อยได้ปะอยู่ในรถแล้วเนี่ย
มันอยู่ปะ
ดึงดึง
อยู่ครับอยู่ครับมันก็บอกว่าจะโทรมาครับ
เบรกแดนซ์ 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 yeah yeah แม่แม่แอมแม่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 
เอาเหรอ
ลุง
อยู่ไหนอะ
กลางครับลุง
กระดาษไหนนะ
ตลาดกลางครับ
มีของขวัญมาให้คนที่คะแนนเต็ม
ให้ผมไปหาไหมครับลุงไม่ต้องมาก็ได้
เออเดี๋ยวกูไป มาเนี่ย
เงียบๆเดี๋ยว
<laughs> ให้เลือก บ้านขวากับรถคันนี้
ให้เลือกอย่างหนึ่งเหรอครับ
ใช่
บ้านนี้มีมีมีใครอยู่ลุงอยู่ไหมครับบ้านหลังเนี้ย
ไม่มีใครอยู่ตอนแรกพวกกูอยู่กันไง แต่ว่าตอนนี้พวกกูย้ายออกไปอยู่บ้าน เจ เค แล้วไง
รถรถคันนี้เหรอครับ
ใช่กับรถคันนี้ บ้านอยู่ได้สิบคนอะหลังนู้นอะ เอาของจากเรเบลได้
แต่ผมบอก ผมมองว่าบ้านสิบคนก็จริงครับแต่ว่ามันแก๊งเขาไม่ให้อยู่อะครับ ผมไปถามมาละ
ให้อยู่ไม่ใช่หรอให้ มึงไม่มีบ้านไงอยู่ได้
ถ้ามีบัตรแก๊งอยู่อยู่ได้ไหมครับลุง
น่าจะอยู่ได้ เพราะว่ามึงไม่มีบ้านอ่ะ ไงแก๊งมันก็อยู่ได้ แต่ว่าก็คืออยู่ในระเวรอบๆเนี้ย แต่ว่าข้างในนั้นมันก็อยู่ได้แค่สิบคนเหมือนเดิมอ่ะ
สิบคนใช่ไหมครับ
อืม เอส ซี ยังเคยอยู่เลยกูจำได้ ก่อนที่จะ ตอนขึ้นแก๊งแล้วอ่ะ
ที่อยู่บ้านหลังนี้แหละครับ
ไม่ใช่ อันเนี้ยบ้านเราบ้านซื้อใหม่ของ เจเคมือหนึ่งไม่มีใครเคยมาอยู่เลยนอกจากพวกกู
อ๋อบ้านเรา อ่าผมเลือกได้เลยใช่ไหมครับ
เลือกได้เลยรถกะนู่นอ่ะ
ผม เลือกเลือกรถดีกว่าครับ
อ่ะฮะ
เลือกรถดีกว่า
อ่ะ ไปส่งดิ
อันนี้เลยเหรอครับ
เหมือนเดิมกดแก๊งคันเนี้ย
โอเคครับ
ฝากไปบอก ไอ้แก๊งที่สองด้วยว่าหลังนั้นกูยกให้ มึงได้ที่สอง ให้มันไปขึ้นเอ่อให้ไปขึ้นกับพระเจ้ากุญแจได้เลย
พวกพี่จอใช่ไหมครับ โอเคครับ
ฝากไปบอกด้วยนะว่าพวกที่สองอย่าลืมคำนี้
ได้ครับ
ทำกันเถอะเอาใจคนแก่เนี่ยมันยากนะ <laughs> สิบเท่ากันแต่อันนี้มันสิบก่อนไง สิบใหญ่สุดอ่ะ A คุมอ่ะสิบ A คุมอ่ะ ไอพวกนั้นมันถือคิงอ่ะ แต่อันนี้มัน A คุมไง
ขอบคุณครับลุงขอบคุณครับ
เจอกัน
เดี๋ยวผมบอกให้ครับ
มันอยู่ห้องนู้น
ใครมันอยู่ตรงนู้นพี่ตีอ่ะ
เฮ้ยกูให้รางวัลไอเจ็ตไปคือ
ไม่ไม่ไม่
อาร์ เอ็กซ์ เจ็ดนะ
อาบน้ำ
ทายหวยกูถูกรางวัลที่หนึ่งแล้วไอ้เหี้ย
ใช่เหรอ
นึกว่าให้ อาร์ สามสี่
ลูกรัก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 
หรือไม่ก็รถกบ
ตอนแรกกูให้มันเลือกบ้านที่เราเคยอยู่อ่ะ
ลุง ลุงไม่เอาไม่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 สนใจเปลี่ยนสี เจ เค สีแดงหน่อยนะครับ
ยังไงอ่ะ
แบบเขียนว่า God you know อ่ะ เจเค
แปลว่า
เอ้ยพูดอย่างนี้ได้ยังไงอ่ะ
เจ เค God you know God you know
พูดอย่างนี้ได้ยังไง
<laughs> แหม
ทำไม
ให้ซะ
จะบอกว่าลุงลำเอียงเหรอโอ้โห
ไม่ได้บอกลำเอียงลุงก็อยู่ข้างเขาอยู่ข้างนู้นเลย
แรงไปเบ้าแรงไปเบ้า
พี่พี่เตี๋ยพูดดีๆหน่อยครับพูดดีๆหน่อยพี่เตี๋ย
เอาทำไมอ่ะในเมื่อคนมันทำผลงานได้
ฮ่า
พูดดีๆครับพี่
ดีแล้วทำไมกูต้องต้อง
จริงครับ
อ่า
ต้องไอ้นี่อ่ะ
ใช่ครับ
จริง
ทำไมกู
ก็ไม่
ใช่ครับ
ต้องแบบ
ได้ว่าอะไร
เซิร์ฟใช่ครับลุง
ไม่ได้ว่าอะไรครับ
ใช่ไหมแค่คนทำทำผลงาน
ไม่เหมือนไอ้จุก
ลุงครับขอยืม
ได้ดีอ่ะ
อะไม่เหมือนไอ้จุกไง
รถรถยืมรถไป
ใช่
เออไอ้เจ๊
ขับหน่อย
ครับคนดีคนดีคนได้รางวัลคนไม่ดีคนโดนทำโทษแบบผมนี่ไง
มัน
ใช่คนที่แม่งไม่มี
พี่พี่ตี
เออ
ไฟกูควรให้รางวัลปะไอ้เหี้ย
เออ
จริงครับพี่
ขอยืมรถไปขับหน่อย
จริงครับลุงจริงครับ
ตา
เออพี่ตี
อย่างไอ้
ตา
คืออะไร
หยอยอย่างไอ้หยอยเนี่ยคนไม่ค่อยอยู่อ่ะไอ้เหี้ยกูควรไม่ให้รางวัลมันปะ
เรา เอตมาโกเอตมาโกเอตมาไอเซิร์ฟ
ผมขับรถไปซื้อบ้านได้แต่ผมขับบ้านไปซื้อรถไม่ได้
ไอ้เหี้ยนี่มึงดูชุดกูด้วย and ninety nine problem
แล้วก็เดี๋ยวรางวัลที่สามกูมีคอนโดเอ้ยเดี๋ยวกูให้เซิร์ฟพาไปดูคอนโด คอนโดกูเป็นไงบ้างวะตอนเนี้ย
เละไปแล้วมั้งเออไอ้เหี้ยขับรถจมน้ำด้วยนะไอ้เหี้ยนี่
เดี๋ยวบินจะให้บิลลี่เอ้ยผมมีเยอะบ้านอ่ะผมมีอีกหลังนึงบ้านอ่ะ ไอ้หลังที่เคยเช่าไอ้เม้งอ่ะ ผมมีเยอะ เรื่องบ้านอ่ะผมมีเยอะ
รถบัสครับคุณลุง ซ่อมอะไรอยู่อ่ะ
ใช่เหรอ
ใช่รออะไรอ่ะ
ไอ้เซิร์ฟเอาซีวิกมาดิ
ผมเห็นรถพี่ตีเก่าอ่ะ
ไอ้เซิร์ฟเอาซีวิกมาดิเอาซีวิก
พี่ตีผม
อืม
มา
ผมผมเห็นรถพี่ตี รูปก่อนดิเดี๋ยวผมเอารถไป
ไอ้เซิร์ฟเอาซีวิกมาดิ
เหี้ยนี่
ล้างมาให้
จะไปดู
ได้ได้ลุงได้ลุง
จะไปดูคอนโดกู
ล้างเหี้ยแล้วรถกู จมน้ำยิงยิง
ไปล้างไปล้าง
อันนี้ซื้อไว้ไหนคอนโดข้างหน้าเนี่ยนะ
เอ้า
จำได้ไหมใช่ไหม
ใช่ใช่
อันนี้ว่านี่ว่าสมฐานะลุงดีกว่าดีกว่าดีกว่าลุงได้รถหรูบ้างเหอะ
พี่รถอะไรอ่ะ ไอ้เหี้ยรถยัง
ออดี้ปะ
นำ
สวยเลยลุง
นำลุงเที่ยวไอ้จุกนั่งหน้า
ไม่ใช่
อุ้ยมันเอามาจากไหนอ่ะ
ดิจุก อย่าครับนี่ให้สมฐานะหน่อยครับผม
ไม่ไปเอาจากไหนเนี่ยไอ้เซิร์ฟ
ยืมลุงตู่มา
แปลกๆละแปลกๆละ
ยืมลุงตู่มา
ตามเหี้ยอะไรดูๆกันด้วยนะพวกมึงไอสัตว์กูเห็นใจพวกมึงแต่ถ้าพวกมึงไม่เห็นหัวกูเมื่อไหร่อะเดี๋ยวเจอกัน
เฮ้ยหมูนี่ขาย สี่จุดห้า ล้านเลยเหรอ เอามาจากไหนอ่ะ
ใช่หรอจริงจริงจริงครับลุงจริง
ขวาขวาเลี้ยวขวาคอนโดอยู่ขวา
นี่คอนโดอยู่นี่โง่
อ๋อสนามกอล์ฟไงหนามหนามเทนนิสใช่ป่ะ เข้าข้างหลังไงเข้าเข้านี้ไงผม
เออเนี่ยเขาเนี่ย
ปลายบ้านผมเนี้ย
ไอ้ยี่วัวแม่งโคตรแพงเลยว่ะอยากได้ว่ะเขาไปแจกกันตอนไหนวะ
หาลง
ดูเนี่ยไอ้เหี้ยกูใส่ เอ็ม ซี เต็มยศ
ที่
ลุงครับจอจอนะครับลุง
ว่าไง เออ
ขอขอบคุณมากนะครับลุงเรื่องเรื่องบ้านนะครับ
เออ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 
ให้ให้ผมไปเอากุญแจได้เลยใช่ไหมครับลุง
ใช่ไปเอากุญแจได้เลย
ขอบคุณมากนะครับลุง
ที่สามใครวะกูจำไม่ได้แก๊งอะไรวะ
ที่สามเหมือนจะเป็นฝั่งสกอตนะครับ
เอ่อที่หนึ่งที่สองไอ้จอร์จที่สามไม่รู้
อ่า
ขอบ
ninety-nine problem แต่เกเรนวหลังไหนครับ
หลังนี้เปล่าเต๋ เจ็ดสองเก้า
จำไม่ได้ครับ
มันมีหลายชั้นเกินเกือบหลง
เอ๊ะ ล็อกได้ปะ อาบน้ำได้ไหม
เย้
เยสวิวหนับกอล์ฟ เยลู ระเบียงออกได้ห้องนอนสุดเจ๋ง นอนได้ไหม นอนไม่ได้
คอนโดลุงอย่างเท่เท่จริง
ไม่ต้องมีอะไรมากเว้ยชีวิตอะ แค่รวยอะ คนก็เข้าหา
รวยก็เข้าไปครึ่ง
ดีนะผมไม่รวยอ่ะ
จริงดีนะกูก็ไม่รวย
เออก็เลยไม่ต้องเสี่ยงมาก
เลยไม่ได้เข้าไป ใช่
จุกไปเอาน้ำเปล่ามาดิ
เอาที่เขี่ยบุหรี่ไปด้วย
ห้องไหนครับ
แต่พี่ติตอนนี้ผมมีความฝันละ
ทำไมวะ
ผมอยากหล่อแบบไอ้จุก
แบบคุณแผนยังแขวนจุกกันเหรอ
เออ หล่อจริง
หล่อแล้วทำให้คนอื่นเดือดร้อนกูอยากหล่อ
เออแล้วก็เดี๋ยวกูจะเปิดธุรกิจใหม่สร้อยคอจุก ขุนจุก
คุณจุกบรรลือโลก
ใช่แล้วครับ
แล้วเขียนสโลแกนว่าคุณแผนยังแขวนยังแขวนจุก
ไม่ได้ อันนี้อันนี้เป็นมันไม่ใช่น้ำเปล่าไม่มีครับมันในตู้เย็นมีแต่ไวน์
ไม่เอากูไม่กิน
เอ้ย
น้ำกรองได้ไหมครับ
โตขึ้นนี่เด็กโตขึ้นนี่เด็กๆอยากถามคุณครูถามเด็กๆอยากเป็นอะไรเด็กๆบอกอยากเป็นจุกนี่ไม่มีแล้วอยาก้เป็น
พี่ตีเอ ยตีเอ้ยโอ้อะไรวะเนี่ย จะวนไม่ได้เนี่ย
เฮ้ยใครได้ที่สามเรียกเรียกแก๊งที่สามมาดิ แก๊งใครวะ ไอ้สก็อตปะ
ไม่รู้อ่ะลุงให้ใครมั่วไปหมดละคะแนนอ่ะ
สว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  เรียกสวมา
ลุงให้คอนโดเลยเหรอ
ใช่
อุ้ย
ให้มันมาอยู่ก่อน
ครับสว มามาคอนโดที่ผมส่งไปแล้วมาชั้นเจ็ดนะครับ ฮัลโหลครับมามามาคอนโดที่ผมส่งไปแล้วก็มาชั้นเจ็ดนะครับ
ว้า
เดี๋ยวของพวกไอ้เฉินตอนไอ้เฉินมาก็เอาหลังนั้นให้มัน
อ้าวแล้วเฉินตอนไหนอะ
ทั้งไหน
ไม่ก็เอาหลังนั้นให้มันไงหลังหน้าหน่วยหน้ากูเนี่ย เราขยายออกไม่เหลืออะไรแล้วกูตอนเนี้ย
<laughs> แล้วบอกรวย แต่จริงๆแล้วชีวิตมันวุ่นวายดีนะมีแบบนี้เงียบสงบดี ผมชอบจังชีวิตน้อยๆอ่ะ คนเยอะแล้ววุ่นวาย
ที่กูมองตัวเองแล้วทำไมกูชอบแอคตลอดเวลาเลยวะไอสัตว์ทำไมกูอยู่ล่างไอ้แม็กนี่แม่งไม่เห็นแอคแบบนี้เลยวะไอ้เหี้ย
นั่นดิ แอคไม่ได้ไงคางมันทูมอ่ะ เป็นโรคคางทูมอ่ะ
หัวทุยเหมือนไอ้กัสเลยอะไอ้เหี้ยตัวละครเนี้ย ลูกกูหัวโคตรทุยไอ้เหี้ย
อืม
ลูกผมแม่งหัวทุยจัดอะ
อะไรครับพี่
บูลลี่เหี้ยอะไรคนหัวทุยอะโคตรหล่อไอ้สัตว์
ลุงได้ยินหมดเลย
บูลลี่เหี้ยอะไรคนหัวทุยอะหล่อจัดกูบอกให้
เอาเล่นตัว standard ใช่ไหมพี่ตี
เอ
standard หรือ unlimited
อ เออ
เออ standard ห้าร้อยเซิร์ฟ
บนรถเหรอ
ไม่รู้ใช่เขาบอกว่ารถ
ไม่รู้ใช่คืออะไรมันแปลว่าอะไรเนี่ยคำว่าไม่รู้ใช่อะ
ไม่ไม่รู้ว่า มันมันมีคนบอกอ่ะประชาชนประชาชนบอกว่า
อ้าวบูลลี่คนหัวแบนเหรอผมก็หัวแบนอะ ไม่แต่ว่าคนหัวทุยอะเวลามันทำทรงผมอะไรมันหล่อเว้ยเข้าใจปะ คือผมมันแบบว่ามันหนกหนกข้างบนอะแล้วมันแบบทำทรงผมอะไรอะแล้วมันก็จะหล่อไง แล้วฉลาดอะเด็กฉลาดอะผมในหัวแบน เพราะว่า ลูกผมได้แต้วมาไงสองคนเลยหัวทุย กูไม่เอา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  ให้ใครมีเบอร์โทรเรียกเบอร์เกอร์มานวดให้กูหน่อยดิ
นวดไหนอะนวดนวดกับปู่เหรอ
เจ๊
ฮะ
มาครับสวมาแล้ว
ไอ้นวดแบบไหนนะ
ไหน
อยู่หน้าครับ
เช็คอาวุธมันก่อนดิ เช็คอาวุธมันก่อน
เฮ้ยมึงยกมือดิ
เพราะว่าแบบ
ยกมือไอ้ตะวะ
ครับ ครับ
เอ้ย ล้วงเลยมึงล้วงเลย
โอเคครับคีนครับคีนมาก คีนจัดอันเนี้ย
ไอ้สวมึงเอา อันนี้ไป ห้องเนี้ย
ครับลุง
ไปบอกนายกเลยว่า เอากุญแจคอนโดแล้วก็บอกเลขห้องไป
อ๋อได้ครับลุง
เออได้ที่สาม
โอเคครับ ได้ครับขอบคุณมากครับ
ที่หนึ่งได้รถ ที่สองได้บ้านใหญ่กว่านี้มึงคือที่สามได้แค่เนี้ย
อ๋อได้ครับลุงลุงครับแล้วขอถามอีกอย่างครับแล้วไอ้เรื่องรถประมูลเนี่ย
อืม
มันประมูลอีกทีประมาณวันไหนครับ
ก็ประมาณวันที่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสี่สิบห้าไม่เกินสิบห้า
โอเคครับลุง
สิบสิบสิบถึงสิบห้าเดี๋ยวนี้
ได้สิบถึงสิบห้านะครับ
อืม
ใช่ใช่
ได้ครับขอบคุณมากครับ มีอะไรอีกไหมครับลุง
ไอ้เหี้ยเดือนนี้แม่งมียี่สิบแปดวันนะ
งั้นเดี๋ยวผมไปหานายกกันนะครับ
ไม่มี เออไปบอกนายกเลย
นะครับขอบคุณครับเจอกันครับ
โอเค ไอ้เหี้ยพอมันมีแก๊งเป็นของตัวเองแม่งแอคจังวะ อยู่กูไม่มีสมองเลยไอ้เหี้ย
แต่สวดีครับลุงทักแบบทักตลอดอ่ะ
อืม
สวัสดีครับเพื่อนเนี่ยสวัสดีครับเพื่อนครับผม
ไป
นาตีนาโคเบน
ไอ้ที่นี่คือแฟมิเลียซิตี้มันคิดและดูดีอะเขาท่องกันมาเท่าไหร่สัตว์สมองมันควรกินนายเชื่อไม่ใช่มาบอกว่า เจ เค City ของมึงกูก็ฟังทั้งหมดไม่เชื่อมึงยอมไม่ดูดีไอ้บอกเจ้าของประเทศว่าทำเหี้ยอะไรก็ได้มันเป็นคำพูดของไอ้พวกลุงหมาที่เขาข้างว่าตนไม่